มาพบกับ Computer Room by คุณชายเกาเหลาอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการส่งข้อมูลนะครับ การส่งข้อมูลคือการที่เรา จะส่งข้อมูลให้กับเพื่อนของเรานะครับ ซึ่งบางครั้งแล้วในการส่งข้อมูลเนี่ยโดยปกติเราอาจจะเซฟลงใน external hard disk หรือ flash drive นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี แต่ถ้าเพื่อนของเราเนี่ย เขาอยู่ไกลจริงๆนะครับ เราก็คงจะต้องใช้การที่เราจะแชร์ข้อมูลผ่าน ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เขาเตรียมพร้อมให้เราสามารถที่จะใช้บริการในส่วนนี้ได้ แต่วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องหัวข้อที่ชื่อว่าเจ้าตัว Google Drive นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Google Drive กันนะครับ ให้เราเข้าไปที่ dirve.google.com ครับ drive.google.com ครับ เมื่อเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ จะเข้าไปใช้งานนะครับ เราจะต้องมี Gmail เป็นของตัวเองสักหนึ่งนะครับ เราไปที่ ตรงนี้นะครับ สมมติถ้าเรามีแล้วเราก็ไปที่ตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับ กรอก Gmail ของเราลงไป กรอก password ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะพามาสู่ พื้นที่เก็บข้อมูลของเรานะครับ ถ้า เป็น Gmail ปกติเนี่ยนะครับ มันก็จะ เขาก็จะให้อยู่ประมาณเก็บพื้นที่อยู่ประมาณ 15 จิกนะครับ ก็ น่าจะใช้งานกันเพียงพอกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราจะ เก็บข้อมูลไว้ใน Drive นะครับ แล้วก็จะใช้วิธีการ ลากวางเอานะครับ ใช้วิธีการง่ายๆนะครับ โดยการที่เรากดไปที่ ตัว Restore Down นะครับ หรือกดให้กรอบมันลดลงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไฟล์นะครับ เช่นผมต้องการจะเก็บคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ เอาไว้ให้เพื่อนนะครับ เราก็ ลากจากตัวคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ มาไว้ที่ Drive ของเราเลย นะครับ เขาก็จะบอกว่าวางไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ วางไว้ นะครับ ใช้เวลาในการอัปโหลดอยู่ครู่หนึ่งนะครับ อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สามารถที่จะได้ไฟล์ ที่เราต้องการจะส่งให้เพื่อนเก็บไว้ใน Google Drive เราก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราใช้วิธีการ คลิกขวานะครับ แล้วไปที่คำว่าแชร์ นะครับ พอไปที่คำว่าแชร์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ รับลิงก์ที่สามารถแชร์ได้ นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะทำลิงก์มาให้เราแล้วนะครับ แค่เรากดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ที่ จะสามารถที่จะให้เพื่อนนะครับทำการดาวน์โหลดได้ กดเสร็จสิ้นครับ ทีนี้เราก็ เข้าไปที่ โซเชียลมีเดียนะครับ เช่นผมจะส่งให้เพื่อนผ่าน Facebook นะครับ ก็ทำการเปิด inbox ของเพื่อนขึ้นมานะครับสมมติผมจะส่งให้เพื่อนผมนะ เจอละนี่ผมทำการส่ง ผมก็ คลิกขวานะครับ แล้วกด paste นะครับ แล้วกด ส่ง enter หรือส่งแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าจอของเพื่อนกันบ้างนะครับ แล้วก็ เราเป็นเพื่อนเมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้รับข้อความนะครับมานะครับจากคุณชายเกาเหลานะครับ เราก็แค่คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ นี่เลยนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เราได้รับนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะกด ดาวน์โหลดด้านบนนะครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้ที่เครื่อง ของเพื่อนเราได้เลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ในเรื่องของการที่ส่งต่อ ไฟล์ที่เป็นในลักษณะของลิงก์แชร์นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ Computer Room by คุณชายเกาเหลา ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ